ชุดนี้คือหน้าโต๊ะ 5NL หรือก็รุ่น 974 เมื่อเปิดหน้าโต๊ะมาแล้วข้างในจะมีของมากับชุดโต๊ะทั้งหมด ก็มือมีชิ้นส่วนการประกอบหน้าโต๊ะด้านข้าง 2 ชิ้น แล้วก็ด้านหน้าอีก 1 ชิ้น กุญแจ 2 ตัวและสกรูการประกอบ ขาโต๊ะเป็นขาเหล็กกล่องหนึ่งจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 2 ชุด เราจะแยกประกอบทีละชุด ชุดหนึ่งก็จะมี บังล้อบังสายพานตัวล่าง ขาประกอบด้านซ้ายด้านขวาอีกสองชิ้น แล้วจะมีโครง ยึดตัวกลางอีก 1 ชิ้น แล้วก็มีแป้นเท้าถีบ 1 ตัว คันชัก1ตัวสกรู อันนี้คือประกอบครบชุดทั้งหมด อันนี้คือจักร 15NL ของใหม่ 1 หัว ก่อนการประกอบจะแกะให้ดูก่อน มีคู่มือ 1 เล่มบัตรประกัน 1 ใบวงล้อ 1 อัน แล้วก็ฟรีล้อ 1 ชุด กล่องเครื่อง 1 กล่อง กล่อง accessory คือมีอุปกรณ์จักรจะแถมเข็มไปให้ 1 ชุดคือ 3 เล่ม 3 เล่มมีเบอร์ 13 เบอร์เข็ม 2020 ทั้งหมด 3 เล่มนะฮะ และไขควงกลาง 1 อัน ไขควงเล็ก 1 อัน และดักหลักด้ายเล็ก 2 อัน แผ่นสักหลาดลองด้าย 2 แผ่น ไส้กระสวยรู 3 อัน แล้วก็มีคู่มือจักรแล้วมีบัตรประกันรับประกัน การประกอบชุดแรกก็คือมีขา 2 ข้าง และมีโครงกลางและมีสกรู ของเราจะมีแหวนใส่ให้อย่างละตัว โดยเฉพาะที่ยึดขา ทั้งหมดเป็น 4 ตัว ชุดนี้ชุดยึดขาชุดนี้ชุดตัวล่าง
ก็คือสามารถแช่แข็งได้
จะเริ่มการประกอบนะฮะ ใส่ขาด้านซ้ายด้านขวาสองข้างแล้วก็ยึดสกรูด้านข้างสองข้าง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ
แล้วก็ยึดด้านล่าง ด้านล่างครับเป็นสกรูของเขาทั้งหมด4ตัว ชุดสกรูตัวนี้เป็นหัวเหลี่ยม อันดับต่อไปคือใช้ข้อเหวี่ยงกับล้อมาประกอบกัน
ก็จะเป็นตัวที่
โดยที่สกรูเขาแยกมาเราต้องใส่สกรูเองต่างหาก
ส่วนใหญ่ก็จะขายดีที่
ต่อไปคือการใส่ล้อมันจะมีสกรูเป็นเทเปอร์ตัวหนึ่ง โดยการใส่สกรูตัวนี้ด้านนี้ก่อน แล้วก็นำล้อใส่ ต่อไปคือการประกอบแป้นเท้าถีบ ถอดสกรูตัวนี้ออกก่อน ข้างในจะเป็นสปริงจะเป็นลูกปืน มันจะทำให้แน่น ถ้าเกิดมีการดังให้การหยอดจระบีด้านในตัวนี้ ด้านในตรงนี้ จระบีอัดเข้าไปแล้วขันตรงนี้เข้าไปมันจะแน่น จะไม่มีการเสียงดัง ต่อไปคือการใส่สกรู2ตัวที่เป็นหัว taper ตัวนี้ ลำดับต่อไปคือการประกอบบังสายพานชุดนี้ เขาจะมีน็อตสกรูไป จะมีแหวนรองแบนตัวหนึ่งกันคาย อันนี้คือการประกอบชุดขาเสร็จแล้วนะฮะพร้อมที่จะติดตั้งโต๊ะไม้ข้างบน ชุดประกอบต่อไป ลำดับต่อไปคือการประกอบหน้าโต๊ะนะครับเขาจะมีอะไหล่มาครบอุปกรณ์ก็คือด้านหนึ่งสกรูจะต้องใช้ถึง7ตัว สกรูเขาจะให้มาเผื่อกันเสีย จะมี เหล็กพับตัวนี้สองตัวข้างละ2ตัว แล้วเป็นหน้าโต๊ะแบบนี้ ด้านไม้มันจะมี2ด้านด้านมันกับด้านไม่มัน เอาด้านไม่มันอยู่ด้านใน ด้านมันอยู่ด้านนอก ต่อไปคือการยึดสกรูฝาด้านหน้า ด้านรูสกรูนี่เขาจะเจาะรู mark ไว้เพื่อสกรู ไขแน่นพอประมาณนะฮะไม่ต้องแน่นมากถ้าแน่นมากมันจะหัวมันจะหวาน เมื่อเสร็จแล้วมาประกอบหน้าโต๊ะ โดยที่เขาจะมี mark ไว้ให้ด้านนี้ฮะ จะเข้ากับร่องด้านหน้า อันดับต่อไปคือการประกอบฝาด้านหน้าด้านข้าง หน้าโต๊ะเขาจะไม่มีรู mark มาให้เราต้องมากะกันเองคือระดับนี้ ให้ด้านหน้าโต๊ะเสมอใกล้นี่ ด้าน แบบนี้นะ แล้วช่วงนี้ให้ห่างหน่อยเพราะเวลาบิดลิ้นชักนี่มันจะชน และจัดการไขสกรูตัวนี้ โดยที่เรากะเอาเอง ลำดับต่อไปคือใส่ฝาบังด้านล่าง บังพวกเศษฝุ่นเศษละน้ำมัน มี mark เดือยตัวนี้ จะมีรูด้านนี้ ให้เราใส่นี้ด้านไป ทั้งสองด้านเลยด้านนี้ก็เหมือนกัน แล้วเกิดการไขสกรูอีกด้านหนึ่งอันดับต่อไปคือใช้ขาเหล็ก ประกอบกับหน้าโต๊ะโดยการฟั่มยึดสกรู4ตัว4ข้างของขาเหล็กเขาจะมีสกรูไว้ให้แบบนี้ ถ้าใครมีสว่านแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะไขง่ายหน่อย ช่วยประหยัดเวลาไปเยอะ ต่อไปคือการประกอบหัวจักรกับหน้าโต๊ะ ยกหัวจักรมาแล้วไขคลายสกรูหิ้งตัวนี้ออกนะฮะ คลายให้หลวมไม่ต้องหลวมมากหลวมพอประมาณ ทั้งสองด้าน ต้องคนแข็งๆหน่อยนะฮะต้องใช้ข้อหน่อย ถ้าสองคนก็ยิ่งจะดี คือการใส่หิ้งตัวนี้ปุ๊บ ถ้าใส่ไม่ดี อาจจะทำให้หน้าโต๊ะตัวนี้เสียของเราจะมีใช้กระดาษรองนะฮะ ใช้กระดาษรองตัวนี้ กระดาษแข็งๆหน่อยรองตัวนี้แล้วพับขึ้นมา แล้วไขสกรูด้านในนะฮะไขแน่นพอประมาณนะฮะไม่ต้องตึงมากแล้วไม่ต้องหย่อนมาก เผื่อลูกค้าเขาจะใช้เวลาเลิกใช้เขาจะพับเก็บในด้านใน เมื่อประกอบเสร็จแล้วให้ดูช่วงฐานจักรกับหน้าโต๊ะสองข้างนี้น่าจะให้เท่ากันให้ด้านเท่ากันแล้วลองพลิกจักรดูด้านล่างว่ามันติดอะไรไหม ว่ามันจะหลุดเปล่าแล้วลอง ปิดฐานปิดหน้าจักรตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะมาใส่แผ่นดำใส่ร่องสายพานนะฮะ ก็คือคลายสกรูที่จับนี้ออกก่อน สกรูเป็นแบน ไขควงปากแบนคลายออก ทั้งสองด้าน แล้วก็ใส่แผ่นดำ แผ่นดำสองข้างเขาจะทำเป็นแบบสไลด์ ให้ด้านข้างสองข้างเท่ากันถ้าไหนไม่เท่าก็เราเลื่อนได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ไขแน่นพอประมาณไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็พลิกตัวจักรมาลองดูทาบโต๊ะดูว่าสนิทไหม เสร็จแล้วก็คือการใส่สายพานต่อนะครับ ปกติสายพานที่เขาให้มาแถมให้มามันจะยาว ไม่ยาวฟอด ที่การใช้เราต้องมาตัดแบ่งสายพานเขาจะมีตะขอแบบนี้มาให้ เราจับด้านล่างด้านบนให้มันเข้าร่อง สายพานที่เขาให้มามันจะยาวเราต้องมามาร์กแล้วก็ตัดเอา ไว้แค่นี้แล้วก็ตัด นี่ผมจะมาร์กไว้แล้วแล้วก็จะตัดตรงนี้ ตัดแล้วก็เจาะรูสายพานแล้วเอา เดือยตรงนี้แหย่เข้าไป เพื่อทำการต่อ แล้วก็ใช้คิม บี้ นี่คือการใส่ล้อนะฮะที่ตัวนี้เขาเรียกหางปลาหางปลาขยบาท เพื่อการใส่หางปลา แล้วก็ใส่ฟรีล้อ ฟรีล้อตัวนี้มันจะมีแหวนให้ใส่เอาแหวน ด้านนูนอยู่ด้านหน้า จะใส่ยากนิดหนึ่งถ้าใครมีจาระบีใช้จาระบีทาจะง่าย ต่อไปคือการใส่หลักได้หลักได้ตัวนี้มันจะเป็นเกลียว เขาจะตาบเกลียวมันจากตัวอาร์มจักรแล้ว ถึงแล้วก็ใช้ไขควงไขลงไป นี่คือการกอได้ ใส่สักหลาดตัวนี้คือการเป็นรอย สีจักรที่อาร์มจะได้ไม่ถลอกและหลักและหลอดได้นี่จะหมุนง่าย จะหมุนฟรีง่ายไม่หนัก วิธีใส่ไส้กระสวย ให้กระสวยมันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เลื่อนได้มาให้ขึ้นร่องมันจะมีร่องได้ใส่แล้วก็ดึงให้สปริงตัวนี้มันกด แล้วลองดึงเส้นได้ดูมันหนักพอประมาณ ไม่ต้องหนักมากไม่ต้องหลวมมาก ถ้ามันแน่นไปแล้วก็ไขตัวนี้ คลายตัวนี้ให้เบาให้หลวม ถ้ามันตึงจัดแล้วก็คลายออกหน่อยถ้ามันหลวมมากแล้วก็ไขเข้า ให้ตึงพอประมาณแล้วแต่เย็บ แล้วแต่ผ้าบางชนิดถ้าเป็นผ้าบางเราก็ต้องใช้ได้ที่มัน ผ่อนบางๆเบาๆถ้าเป็นผ้าหนาแล้วก็ต้องดึงตรงนี้ให้ตึงดึงให้แน่นใส่ด้านนี้นะฮะ กดให้มันดังกึบ เสร็จแล้วก็เลื่อนลิ้นชักปิด วิธีการร้อยได้ร้อยผ่านนี่นะฮะ จากเส้นนี้ มาเข้าเทนชั่น แล้วมาเข้าสปริง เข้ากระตุกได้ผ่านกระตุกได้ เข้าคอเกี้ยวได้ เมื่อเสร็จแล้วก็เอาด้ายลอด สอดเข้าตะตีนผีจักร แล้วก็หมุนล้อเพื่อจะตักได้ล่างเส้นล่างขึ้นมา ตักได้เส้นล่างได้แล้วก็ใช้ของอะไรเขี่ยได้เส้นล่างขึ้นมา ต่อไปคือการเย็บลองได้ อันนี้คือสเกลเย็บการเย็บทีห่าง ถ้าเกิดเรายกขึ้นนี่คือการย้ำผ้า อันนี้คือกดลงก็คือเดินหน้าปกติ ถ้าเราจะเย็บฝีเข็มประมาณ 5 มิล 6 มิลเราก็ปรับตรงนี้ขึ้นไป มันจะมีสเกลบอก 5 มิล 6 มิลอะไรตรงเนี้ย แล้วก็ล็อกตรงนี้ เพื่อเวลาการย้ำฝีเข็มมันเดินหน้าถอยหลังมันจะได้เท่ากัน อันนี้ห่างสุดก็คือประมาณ 6 มิล ถ้าเราจะให้ถี่ขึ้นมาอีกหน่อยก็ ตัวนี้มันจะมีปรับตัวเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ เลื่อนจนถี่จนเป็นศูนย์จนผ้าไม่วิ่ง ก็จะเย็บประมาณทั่วไปปกติก็ประมาณ 5 มิล เลื่อนนี้ลงไปแล้วก็ทำการเย็บ
Singer ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ Singer